สวัสดีครับ มีเพื่อนๆถามเข้ามาว่า อ้าย ผู้ใดร้องเพลง ให้รักกูหลงกู เพลงคือม่วนแท้เพิ่นว่า กะอ้ายนี่แหละครับ ตัวจริงเสียงจริงครับ เพลงให้รักกูหลงกูใกล้จะเสร็จแล้วครับ อ้ายนี่แหละครับเป็นคนแต่งเองร้องเอง จะเป่าคาถาให้รักให้หลงจะเป่าคาถาให้รักให้ชอบจะเป่าคาถาให้เข้ามากอด อยู่ทุกทุกวัน จะเชิดชูเธอดังกับดาราไม่ให้ชายใดนั้นมากล้ำกาย จะเสกเงินให้มีทองมีใช้ให้รักกูหลงกู จะเสกเงินให้มีทองมีใช้ โอ้ ให้รักกูหลงกู ฝากด้วยนะครับติดตามได้ครับเร็วๆนี้